ตอนเนี้ยแฟนๆก็โฟกัสกันที่ว่าจะทำยังไงให้ได้บัตรเหมือนกันเรามีวิธีไหม
เมื่อวานพวกหนูมีคาถาคาถาที่จะกดบัตรของ PiXXiE
จริงปะพี่เชื่อนะเนี่ย
นะโม
อ๋อ
นะโม
นะโมรักฉัน
อรหังรักเธอ
จุ๊บจุ๊บค่ะ
นะโม
นะโมรักฉัน
อรหังรักเธอค่ะ
จุ๊บจุ๊บค่ะ
โอเค คือสวดคืนนี้ก่อนนอนหรือสวดก่อนกดหรือยังไง
ใช่ ทั้งตอนไหนก็ได้ค่ะยิ่งสวดเยอะยิ่งมีโอกาสกดได้เยอะ
หรอ
ยิ่งสวดเยอะยิ่งมีโอกาสกดได้เยอะ
อันนี้เป็นคำบัญญัติที่พวกหนูเพิ่งคิดเมื่อกี้
มานี่คือคอนเสิร์ตครั้งแรกของพวกเรา
ใช่ค่ะ
ก็เหมือนจริงๆ คอนเซปต์ก็ตามตามชื่อเลยค่ะ คือ
อืม
PiXXiE Tales ค่ะ ก็เหมือนมาจากคำว่า Fairy Tales อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็น
อืม
เป็นดินแดนของ Pixie ที่มีความเวทมีแบบว่ามีความ
มีเวทมนต์เหรอ
ใช่ surreal มีความเป็นเวทมนต์เหมือนคอนเซปต์ของพวกเราตั้งแต่แรก
อืม
ๆ เลยที่เป็นภูตจิ๋วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้ว
ค่ะ
ก็จะได้เห็นการเดินทางกว่าจะมาเป็น Pixie ในวันนี้ว่าผ่านรสชาติอะไรมาบ้าง อาจจะมีเศร้ามีมี happy มีทุกอย่างอยากให้ทุกคนได้ไปลองดูในคอนเสิร์ตเพราะว่าถ้าทุกคนที่ได้ไปดูคอนเสิร์ตนี้ของพวกเราอะค่ะ ก็จะได้รู้จักตัวตน แล้วก็ได้รู้จักที่มาที่ไปของพวกเรามากขึ้นใช่
อ่า